สวัสดีจ้า มื้อนี้นะคะพยาบาลปลอมแปมเฮากะจะมีสูตรนะคะ สูตรการทำยำขนมจีนมาฝากนะจ๊ะ อันดับแรกเลย ที่จะขาดไม่ได้ ก็คือจะเป็นปลาร้านั่นเองนะจ๊ะ ปลาร้าเราใช้ปลาร้าแม่เรียนเนาะ ตามด้วย ผักกาดดองนะคะ ผักกาดดอง ถั่ว นะคะ แล้วก็พริกสดหั่นเนาะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เป็นแว่นๆๆเนาะ เราก็จะเอารวมรวมกันลงไปเลย อันนี้จะเป็น สูตรนะจ๊ะ สูตรยำขนมเส้นนะจ๊ะ มาจากแม่น้อยนะคะ จากคุณพี่น้อยเรานั่นเองจ้ะ เรา ก็เอามาทำกินเองนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นผงผงนัวค่ะ ผงนัว ใส่เยอะอร่อยเยอะ ใส่น้อยอร่อยน้อย ตามด้วยน้ำตาลจ้ะ น้ำตาลของเราก็ใส่ประมาณ สองถึงสาม ช้อนนะคะ เราก็จะ คนเนาะ คนคนให้มันเข้ากัน ของเราจะเป็นทั้งพริกป่นนะคะ แล้วก็เป็นพริกสดใส่รวมๆกัน เพื่อให้สีสันมันสวยงาม หลังจากนั้นเราก็คนนะคะ คนให้มัน เข้ากันจ้ะ คนให้มันเข้ากัน แล้วเพื่อให้ว่าชูรสกับน้ำตาลให้มันละลายนะคะ ตามด้วยน้ำต้มหมูยอจ้ะ น้ำต้มหมูยอเนี่ยมันจะน้ำลวกหมูยอมันจะเพิ่มความนัวเนาะ เพิ่มความนัวความกลมกล่อมให้กับยำขนมจีนของเฮาจ้ะ
อยากกินขนมปัง
หลังจาก นั้นเราก็สวมถุงมือเลยค่ะ เราจะทำการคลุกเคล้ากันแล้วนะจ๊ะ ที่จะขาดไม่ได้ก็คือมะนาวนะจ๊ะ มะนาวนี่ เราก็ใส่ตามความเหมาะสม เพราะว่าถ้าเกิดใส่เยอะเกินไปเนี่ยมันจะเปรี้ยวเนาะ เปรี้ยวแล้วมันจะ แก้ไขไม่ได้เลย อันนี้เป็น สี หน้า สีสันน่าทานกันไหมล่ะจ๊ะ อันนี้เฉพาะน้ำยำอยู่นะเนี่ย หลังจากที่เรา ใส่เครื่องปรุงครบแล้ว แล้วก็คนกันก่อนจ้ะ คนคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน เราก็จะ ให้เพื่อนๆจ้ะ เพื่อนๆก็เป็นมือชิมจ้า เพราะว่าเรายังไม่ชำนาญเนาะ ปริมาณเรายังไม่ ยังไม่แบบแน่นอน สิ่งที่ เราจะทำให้มันอร่อยก็คือต้องแท็กทีมจ้ะ ทีมบอกว่าอร่อยก็คืออร่อยเนาะ นี่ทีเด็ดจ้า ตามไปอีกแล้วจ้าหนึ่งช้อน แล้วก็คนให้มันเข้ากันไปเลยค่ะ คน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 ให้ อ่าพวกที่ ให้มันละลาย พวกน้ำตาล พวกผงชูรสเนี่ยค่ะ ให้มันละลาย ยังไม่เปรี้ยวกันนะจ๊ะ เติมจ้ะ เติม เติมมะนาว เติมมะนาวเข้าไปเลย มันจะออกแบบเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวหวานเนาะ สิ่งที่เราต้องการนะคะ เมนูนี้ก็คือเป็นเมนูยำขนมจีน เผื่อใครๆหรือว่าเพื่อนๆนะอยากเอาไปทำกินเนาะ ระหว่างเมนูวันหยุดอะจ้า นี่อันนี้เป็นสีหน้าของยำขนมจีนของเรา อ่ะ ชิมรอบที่สองไปเลยจ้ะ เป็นยังไงบ้างอะสมาชิก อือหือ ถ้าเกิดแบบแบบรสชาติพอได้ใช้ได้เนาะ อันนี้จะเป็นส่วนของปลาทูทอดนะจ๊ะ ทอดปลาทูหรือปลาทูทอดของเราใส่ด้วยกันทั้งหมดสี่ตัว เอาแบบแกะเนื้อนะคะ แกะเนื้อแล้วก็เอามาขยำขยำให้มันแบบเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อที่จะเพิ่มความกลมกล่อมให้กับยำขนมจีนของเราในส่วนของเนื้อปลาทู ส่วนอีกคนก็จะเป็นเอาขนมจีนลงเลยจ้า ขนมจีนนี่เราเอาลงแล้วก็ต้องแบบเหมือนดึงๆด้วยนะคะ ดึงให้มันแบบไม่ต้องเป็นเส้นที่ยาวมากเดี๋ยวมันจะกินยากนะคะ ทั้งทำทั้งแบบสนุกสนานกันไปเลย อันนี้เป็นอาหารเที่ยงของเรานะจ๊ะ เที่ยงวันพฤหัสบดีที่แปด นี้เราก็ร่วมด้วยช่วยกัน แล้วก็รังสรรค์เมนูขึ้นมาเพื่อให้อาหารการกินในคาบเที่ยงของเราเป็นอาหารมื้อที่น่าทานที่สุด นี้วันนี้รับบทเลยนะคะ โดยพยาบาลปอมแปมเป็นผู้คิดค้นเมนู แล้วก็เป็นผู้ที่ทำให้เพื่อนๆกินทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เทลงไปรวมกันเลยค่ะ ทั้งหมูยอนะคะ ก็คลุกเคล้าเข้ากันเลย เพื่อให้เกิดความอร่อยความกลมกล่อม แต่ก็จะลืมไม่ได้นะจ๊ะ สูตรนี้ก็คือจากแม่น้อยจากพี่น้อยของเรานั่นเอง ถ้าไม่มีพี่น้อยก็คงไม่มียำขนมจีนที่มันอร่อยอร่อยแบบนี้ใช่ไหมทุกคน อื้อหือ นี่ เพื่อนๆมือชิมก็เตรียมตัวเลยนะจ๊ะ รอบสองแล้วใช่ไหม หลังจากที่เราคลุกเคล้าอะไรกันเสร็จแล้ว รับรองต้องมีรอบสามแน่นอน ก่อนที่จะพร้อมเสิร์ฟเราผ่านการชิมมาแล้วสามรอบนะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวว่าจะไม่อร่อยนะจ๊ะ